อันนี้เป็นกวักมรกตด่างนะครับที่ผมซื้อมานะฮะซื้อมาทั้งหมดสามใบนะครับซึ่งชำสามใบก็ติดสามใบหมดเลยนะครับ
สวัสดีครับเพจเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศนะครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะฮะในการปลูกต้นไม้นะครับในการชำต้นกวักมรกตนะครับไม่ว่าจะเป็นกวักดำนะฮะหรือว่าจะเป็นกวักด่างกวักเขียวนะฮะอย่างเงี้ยฮะ
ได้หมด
ได้หมดนะครับซึ่งเราชำมา สามใบนะครับด่างนะฮะก็ติดสามใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชำเขียวสิบใบก็ติดสิบใบนะครับเดี๋ยวเรามีเทคนิควิธีในการทำยังไงนะฮะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เราไปดูเลย
อันนี้เป็นกวักมรกตด่างนะครับที่ผมซื้อมานะฮะซื้อมาทั้งหมดสามใบนะครับซึ่งชำสามใบก็ติดสามใบหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกวักมรกตเขียวนะครับผมก็ชำขั้นตอนการชำชำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำให้ดูอันนี้ก็ชำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนฮะ นี่รากเขาออกมานะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมจะเตรียมน้ำไว้ก่อนนะฮะหลังจากที่เรามีกวักมรกตเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะเตรียมน้ำเสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ฮะสูตรเร่งรากของผมที่ผมทำไว้เดี๋ยวไปดูในคลิปที่ผมทำไว้นะครับทุกคนนะ ผมก็เติมลงไปประมาณสัก หนึ่งช้อนแกงนะครับ อันนี้กะเอานะครับทุกคน เสร็จแล้วจะใช้กวักมรกตที่เราได้มาเป็นใบหรือเป็นกิ่งเนี่ยแช่แช่ลงไปนะครับทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ สมมุตินะครับอันนี้คือเรา แช่ไว้แล้วครบสามสิบนาทีนะครับ ผมก็จะหาโฟมนะฮะหรือว่าหา ขวดก็ได้ครับใส่ลงไปนะครับ เทคนิคของมันก็คือว่าเวลาเราชำเนี่ยของผมนะผมจะไม่ให้ใบเขาเนี่ย จุ่มลงไปในน้ำนะฮะ เราจะให้แค่ กิ่งเขาจุ่มลงไปในน้ำนะฮะถ้าใบเราจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยโอกาสที่ใบจะเน่ามีสูงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะผมก็ก็จะใส่เข้าไปแค่นี้ฮะแล้วก็แช่น้ำไว้ ก็ประมาณสักสิบสี่ถึงยี่สิบวันเขาก็จะมีรากโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ พอเขามีรากขึ้นมานะครับผมก็จะมาใส่ กระถางเขานะครับโดยดินที่ใช้ในการปลูกก็จะเป็น ดินกระสอบทั่วไปดินถุงปุ๋ยทั่วไปนะครับผสมกับกาบมะพร้าวนะครับ ให้มันโปร่งๆโล่งไว้ก่อนนะฮะแล้วในการรดน้ำเขาเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันรดนะครับรดอาทิตย์ละครั้งนะครับอย่ารดน้ำเขาบ่อยถ้ารดบ่อยรากเขาจะเน่าครับแล้วก็ใบเขาจะช้ำนะฮะเวลาเรารดไปโดนใบเขาอะฮะ ก็อย่าให้มันโดนนะครับ ก็รดอาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเองครับ มันก็จะติดนะฮะสูตรนี้ง่ายๆลองไปทำดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนง่ายไหมครับสำหรับการชำต้นกวักมรกตนะครับ จะใช้ได้ทุกกวักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำด่างหรือว่าเขียวนะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในบ้านและไม้ฟอกอากาศเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ